สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูกุ๊กไก่ หรือครูนิภาวรรณแซ่ตั้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเศษส่วนของพหุนามกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาศึกษาขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหากันก่อนนะคะ ขั้นที่ 1 ค่ะ นักเรียนจะต้องอ่านสถานการณ์ หรือโจทย์ให้เข้าใจก่อนนะคะว่า โจทย์กำหนดสิ่งใดมาให้บ้างนะคะ หรือโจทย์ต้องการถามหาสิ่งใดค่ะ ขั้นที่ 2 ค่ะ เราจะกำหนดตัวแปรเพื่อแทนจำนวนที่ไม่ทราบค่า หรือจำนวนที่ต้องการหาคำตอบค่ะ ส่วนขั้นที่ 3 นะคะ จะเป็นการเขียนสมการ แสดงความสัมพันธ์ตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดค่ะ ขั้นที่ 4 ค่ะ เราจะนำสมการที่ได้จากขั้นที่ 3 มาดำเนินการแก้สมการตามขั้นตอนค่ะ และขั้นที่ 5 นะคะ นักเรียนจะต้องตรวจคำตอบทุกครั้งนะคะ เพื่อ ดูว่าเป็นไปตามเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาหรือเปล่านะคะ นักเรียนอย่าลืมจดบันทึกทั้ง 5 ขั้นตอนนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะนำไปแก้โจทย์ปัญหาในข้ออื่นๆได้อย่างถูกต้องค่ะ เรามาทบทวนสูตรที่นักเรียนควรรู้ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเศษส่วนพหุนามกันนะคะ มาเริ่มที่กระแสน้ำค่ะ สูตรของกระแสน้ำจะมีทั้งหมด 3 สูตรด้วยกัน ได้แก่ อัตราเร็วของเรือที่พายในน้ำนิ่ง เท่ากับอัตราเร็วของเรือ อัตราเร็วของเรือที่พายตามน้ำ เท่ากับอัตราเร็วของเรือ บวกกับอัตราเร็วของกระแสน้ำ และอัตราเร็วของเรือที่พายทวนน้ำ เท่ากับอัตราเร็วของเรือ ลบด้วยอัตราเร็วของกระแสน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูสูตรของอัตราเร็วนะคะ อัตราเร็วเท่ากับระยะทางส่วนด้วยเวลาค่ะ มาดูสูตรของทุนและกำไรบ้างค่ะ กำไรนะคะจะเท่ากับราคาขายลบด้วยต้นทุนค่ะนักเรียน สุดท้ายนะคะจะเป็นสูตรของอายุ อายุจะมี 2 สูตรด้วยกันคือ 1. อายุในอดีตเท่ากับอายุปัจจุบัน ลบด้วยจำนวนปีที่ล่วงมาแล้ว 2. อายุในอนาคต เท่ากับอายุในปัจจุบัน บวกกับจำนวนปีที่จะมาถึงในข้างหน้าค่ะ เป็นไงบ้างคะ จำได้ทุกสูตรหรือยัง ถ้าจำได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองแก้โจทย์ปัญหากันนะคะนักเรียน ลำดับต่อไปนะคะ เราจะนำขั้นตอนวิธีการในการแก้โจทย์ปัญหาที่เราเรียนมาแล้วข้างต้น มาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาของเศษส่วนพหุนามนะคะ ตามตัวอย่างดังต่อไปนี้นะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าขั้นตอนที่ 1 เราจะต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อน ว่าโจทย์นั้นกำหนดอะไรให้เรามาบ้าง หรือโจทย์ต้องการถามหาสิ่งใดนั่นเองค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ รถไฟธรรมดาขบวนหนึ่งแล่นด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยที่น้อยกว่าอัตราเร็วเฉลี่ยของรถไฟความเร็วสูงขบวนหนึ่งอยู่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าในเวลาที่เท่ากัน รถไฟธรรมดาแล่นได้ระยะทาง 210 กิโลเมตร ในขณะที่รถไฟความเร็วสูงแล่นได้ 525 กิโลเมตร แล้วอัตราเร็วเฉลี่ยของรถไฟธรรมดาเท่ากับเท่าใด ซึ่งในโจทย์ข้อนี้นะคะ เราจะเห็นว่าโจทย์ต้องการทราบถึงอัตราเร็วเฉลี่ยของรถไฟธรรมดานั่นเองค่ะ ซึ่งจะนำไปสู่ขั้นตอนที่ 2 เลยนะคะ ก็คือกำหนดตัวแปรจากสิ่งที่เราไม่ทราบค่า ก็จะได้ว่า ให้อัตราเร็วเฉลี่ยของรถไฟธรรมดาเท่ากับ x กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง พอถึงตรงนี้ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูโจทย์ อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเขามีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมไหม นะคะ จากประโยคนี้ค่ะ รถไฟธรรมดาแล่นด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยที่น้อยกว่าอัตราเร็วเฉลี่ยของรถไฟความเร็วสูงขบวนหนึ่งอยู่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หมายความว่าอะไร นั่นก็หมายความว่า อัตราเร็วเฉลี่ยของรถไฟความเร็วสูงนะคะ จะเท่ากับ x บวก 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นเองค่ะ ซึ่งในโจทย์ยังกล่าวถึงถ้าในเวลาที่เท่ากันนะคะ นั่นหมายความว่าเขาต้องการเปรียบเทียบเวลาของรถไฟแต่ละประเภท เรามาดูสูตรที่เหมาะสมกับโจทย์ข้อนี้กันนะคะ สูตรที่เหมาะสมก็คือเวลาเท่ากับระยะทางส่วนด้วยอัตราเร็วค่ะ ก็จะได้ดังต่อไปนี้นะคะ เวลาที่รถไฟธรรมดาแล่นได้ระยะทาง 210 กิโลเมตร ก็จะเท่ากับ 210 ส่วนด้วย x ชั่วโมงค่ะ และเวลาที่รถไฟความเร็วสูงแล่นได้ ในระยะทาง 525 กิโลเมตร ก็จะเท่ากับ 525 ส่วนด้วย x บวก 90 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ จากข้อมูลตรงนี้นะคะ เราก็จะนำไปสู่ขั้นตอนที่ 3 ก็คือ ขั้นตั้งสมการนั่นเองค่ะ มาสู่ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็คือการสร้างสมการตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดนะคะ โจทย์บอกว่าถ้าในเวลาที่เท่ากัน ดังนั้นนะคะ เราจะได้สมการดังนี้ค่ะ 210 ส่วนด้วย x เท่ากับ 525 ส่วนด้วย x บวก 90 นั่นเองค่ะ แล้วเราก็ดำเนินการขั้นที่ 4 ได้เลย นั่นก็คือการแก้สมการค่ะ นักเรียนสังเกตว่าสมการนี้มีคอรนอคือ x คูณกับ x บวก 90 ใช่ไหมคะ เราก็นำ x คูณกับ x บวก 90 เนี่ยมาคูณทั้งสองข้างของสมการดังนี้ค่ะ จากนั้นก็ตัดทอนส่วนที่สามารถตัดทอนได้ x ตัดด้วย x เนาะ มีค่าเป็น 1 แล้วก็ x บวก 90 ตัดด้วย x บวก 90 ค่ะ จากนั้นส่วนที่เหลือเราก็เขียนในรูปของการคูณแจกแจงเข้าไปในวงเล็บให้เสร็จสิ้นนะคะ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นก็แก้สมการหาค่า x ได้เลยค่ะ จะได้ว่า x เท่ากับ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ พอถึงขั้นตอนนี้นักเรียนอย่าเพิ่งตอบคำถามในทันทีนะคะ เราต้องมีขั้นตอนที่ 5 นั่นก็คือ ตรวจคำตอบค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือการตรวจคำตอบนะคะ มาดูกันค่ะ ถ้าอัตราเร็วเฉลี่ยของรถไฟธรรมดาเท่ากับ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นก็หมายความว่าอัตราเร็วเฉลี่ยของรถไฟความเร็วสูงจะเท่ากับ 60 บวก 90 เท่ากับ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะไปแทนในสมการนะคะ 210 ส่วนด้วย 60 เท่ากับ 525 ส่วนด้วย 150 ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือ 3.5 เท่ากับ 3.5 ซึ่งสมการเป็นจริงนะคะ พอมาถึงตรงนี้เราก็จะได้ว่าดังนั้นอัตราเร็วเฉลี่ยของรถไฟธรรมดาเท่ากับ 60 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง สามารถสรุปเป็นคำตอบได้ดังนี้เลยค่ะ อัตราเร็วเฉลี่ยของรถไฟธรรมดาเท่ากับ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นไงบ้างคะ เราทำตามขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหา จะเห็นได้ว่า โจทย์ปัญหาไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราทำตามขั้นตอนได้ถูกต้อง ครูก็ขอฝากให้นักเรียน ไปฝึกฝนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ